สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูผัดสะตอมาฝากนะคะ ใช้หมูสับและกุ้งสดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำสะตอกันนะคะ เริ่มจากผ่าครึ่งสะตอก่อนนะคะ เพราะบางครั้งสะตอจะมีน้องหนอนติดมาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะแบบนี้เลย แนะนำให้ผ่าก่อนนะคะ ถ้าเจอน้องหนอนก็ทิ้งไปเลยนะคะ เรามาผ่าเม็ดสะตอที่เหลือให้หมดนะคะ แล้วก็นำไปแช่น้ำค่ะ แล้วก็ส่งน้ำไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ เสร็จแล้วเรามาเตรียมเครื่องผัดกันค่ะ เริ่มจากตำกระเทียมนะคะ แล้วก็หอมแดงค่ะ ตำพอบุบๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะตามด้วยพริกจินดาแดงค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จะได้ตำง่ายๆค่ะ นี่ค่ะใส่ลงไปเลย ตำทั้งหมดให้แหลกพอประมาณนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเติมพริกไทยเม็ดลงไปค่ะ พริกจินดาแดงจะใส่มากน้อยก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนได้เลยค่ะ นี่ค่ะตำให้แหลกนะคะ แล้วก็ใส่กะปิลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ตำรวมกันให้ทุกอย่างแหลกเข้ากันดีนะคะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรานำเครื่องที่ตำได้ทั้งหมดลงมาผัดในกระทะนะคะ ผัดกับน้ำมันค่ะ ผัดให้หอมๆมีกลิ่นโชยออกมาเลยนะคะ พอเครื่องผัดส่งกลิ่นหอม ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดให้หมูสับพอสุกนะคะ ตามด้วยกุ้งสดค่ะ ผัดให้กุ้งสุกนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะ ในถ้วยนี้จะมีน้ำมันหอย น้ำปลา แล้วก็น้ำสะอาดนะคะ ผสมรวมกันแล้วก็นำมาปรุงได้เลยค่ะ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ คนน้ำตาลมะพร้าวให้ละลายนะคะ แล้วก็ผัดต่อไปค่ะ ช่วงนี้ถ้าเกิดผัดแห้งเกินไปเติมน้ำสะอาดได้นิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วใส่สะตอลงไปเลยค่ะ เพิ่มหอมแดงซอยและพริกเม็ดนะคะ หอมแดงซอยและพริกเม็ดอันนี้ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ เป็นความชอบส่วนตัวค่ะ เสร็จแล้วผัดให้เข้ากันค่ะด้วยไฟแรง ได้แล้วค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันค่ะ หอมน่าทานมากๆเลยค่ะ วัตถุดิบและส่วนผสมทั้งหมดจะลงไว้ให้ที่คำอธิบายใต้โพสต์ด้านล่างนะคะ ลองไปทำกันนะคะ